กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ คลิปนี้สิมาอัปเดตในส่วนของเรื่องดราม่าก่อนหน้าของทางพระเอกซันพี่น้อง แล้วก็มีในส่วนของทางคุณพ่อของพระเอกได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เว้าถึงทางเพจอีกี้พี่น้อง แล้วอีกี้ไม่ทนพี่น้อง เอามาเว้าถึงบอกว่า ปากดีทั้งพ่อทั้งลูก ทำคลิปรับรายได้อะไรหรอ ว่าซั่นว่า ทำเพจมา ทำติ๊กต็อกมากี่เพจกี่ช่อง ไม่เคยเปิดรับรายได้ ว่าซั่นว่า ติ๊กต็อกกูเก่าๆ คนดูคลิปละ 7 ล้าน ยังไม่ได้รับเลย มึงจะชอบเดาเหมือนกันแหละ ว่าซั่นว่า เรื่องเป็นนักสืบ กูก็สืบมาหลายร้อยเคสแล้ว รอกูจบเรื่องก่อนนะ ถ้าว่างแล้วจะเล่นด้วยนะจ๊ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็บอกว่า ได้ข่าวว่ามีเรื่องชู้สาวอยู่ รอกูเด้อ คุณพ่อลิเก ว่าซั่นว่าพี่น้อง เหตุก็เกิดจากที่ทางคุณพ่อน้องซันเนาะได้โพสต์ แล้วก็บอกว่า ทำตัวรู้เรื่องเหมือนอยู่ในเหตุการณ์เลย ว่าซั่นว่า เดาไปมั่ว ถ้าคุณเก่งขนาดเดาความคิดคนออก ไปทำอาชีพนักสืบเถอะ ว่าซั่นว่า เพจอีกี้แหละพี่น้องว่าบ่ต้องมาเฮ็ด เว้าถึงแอบๆซ่อนๆแบบนี้นะ แบบว่าคือทางอีกี้ก็เลยแบบบ่พอใจนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็เลยโพสต์ถึงเรื่องนี้ แล้วก็มีการบอกว่า ได้ข่าวว่ามีเรื่องชู้สาวอยู่ ว่าซั่นว่า เว้าถึงทางคุณพ่อน้องซันล่ะพี่น้อง บอกว่า รอเด้อคุณพ่อลิเก รอกูนะ จะจัดการเรื่องนี้นั่นล่ะพี่น้อง ประมาณนี้ ทางชาวเน็ตถึงขนาดอยากรู้กันเลยทีเดียวพี่น้องว่าเรื่องชู้สาวเกิดหยังขึ้นอีกเนาะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะ ทางอีกี้ไม่ทนเลยได้โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง ดราม่าเรื่องนี้น่าสิยาวเลยล่ะพี่น้อง เพราะทางเพจอีกี้ของแท้เนาะ เพิ่นกะได้เว้าถึงเลยล่ะว่า ก็คือสืบมาหลายร้อยเคสแล้ว รอจบเรื่องก่อนนะ เพราะว่าถ้าว่างแล้วสิลงไปเล่นด้วย ว่าซั่นว่า เพราะว่าได้ข่าวว่ามีเรื่องชู้สาวอยู่ รอก่อนเด้อคุณพ่อลิเก ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางชาวเน็ตกะอยากรู้กันเลยทีเดียวพี่น้อง ทางชาวเน็ตถึงขนาดต้องปักหมุดรอเรื่องนี้กันเลยทีเดียวพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของดราม่า ยังบ่จบ ยังจะมีเรื่องต่อไปอีกพี่น้อง ยังมีในส่วนของเรื่องชู้สาวที่ทางเพจนี้ได้กล่าวถึงไว้แบบนี้พี่น้อง นั่นละพี่น้อง เจ๊ดวงเลยได้เอาข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเนาะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า